จ๊ะเอ๋ ว่าได้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้า คอยก็สบายดีอยู่มันอีหยังนี่ผักกระเดาสตอนอแลด <laughs> ลาบงัวข้าวเหนียว <laughs> Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come eat with me. สะเดา vegetable สะเดา and สตอ สตอสตอ and สะเดา fresh สะเดาผักกระเดาบ่ได้ลวกเลยนี่ ผักกระเดาสดสดเห็นบ่แล้วก็สตอนี่สตอสตอ100นี่ นี่100 บาทนี่100 บาทไทย นี่ have five one two three four five มีห้าอันบ่100 บาท100 บาท แล้วก็อันนี้20 บาท ซื้ออยู่ตลาดอันนี้ไหม ตลาดพัทยา ตลาดอีหยังบ่ฮู้แล้วก็ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสองถุง ข้าวเหนียวสองถุงนะคะข้าวเหนียวสองถุง แล้วก็ลาบงัวบ่ ลาบงัวอีแดง ลาบงัวใส่ดีขมๆไหมลาบงัวแบบว่าขมมากเลยเด้ใส่ดีขมขมใส่บักนาวส้มส้มมาให้มากินนำกันพี่น้องบาดทีนี่ลุยเลยเนาะจ้ะเนาะลุยขอแกะแป๊บหนึ่ง ขอแกะอนุญาตแกะแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ลาบงัวนะคะ ลาบงัวนี่80 บาท เอาแบบพิเศษนะ นี่แบบพิเศษ80 บาท อยู่ซอยนี่แม่จ้ะอยู่ซอยบัวขาว นะซื้อซอยบัวขาวซื้อนำแฟนคลับไปซื้อลาบงัวเอาแฟนคลับยายยายข่อยเบิ่งเจ้าอยู่เด้สันโอเค ขอบคุณหลายๆนะจ๊ะเนาะว่าเอานำเพิ่นแบบพิเศษ80 บาทอยู่ซอยบัวขาวซอยเมโทรอันนั้นเพิ่นขายอยู่หั่นน่ะ ข่อยย่างหากลุ่มทีบบัดนี้พากันกับพ่อใหญ่ไปซอยบัวขาวบัดนี้เห็นอ้าวเพิ่นขายลาบงัวตัวนี้ซั่นก็เลยแวะซื้อนำเพิ่นเนาะ แฟนคลับเจ้าได้ย้ายว่าซั่นน่ะโอเคโอเค FC FC ยาย FC ว่าซั่นว่าโอเค มาลุยบัดทีนี้ ลุยเลยนะคะโอ้ยมีดมีดเดี๋ยวเอามีดแป๊บนึง มาแล้ว <laughs> มีดมีดเอามาอย่างบ่ <laughs> เมื่อเอามาขาคนเด้ เอามาขาสตอมาขางัวกับขาเพิ่นขาแล้วไงโอ้โหขึ้นได้หลายแฉะเบิ่ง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  ลาบงัว เนาะหลายคัก80 บาท เพิ่นให้เอาบักพริกสดมากกว่าสิกินได้บ่ล่ะบักพริกสดบักพริกหน่วยน่ะมันค่อยสิคุยได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาเอาบ่คำแรกให้พวกเจ้า เอาบ่ <laughs> เลิศ ผักสะเดาเด้าได้นะคะ ผักสะเดา เลิศสแมนแต่ไม่แกะแกะผักสะเดาเด้าได้ ผักสะเดาสดๆเห็นบ่บ่ลวก สิกินกับลาบได้บาดทีนี่ แซ่บพี่น้องเอ้ย มาคุยลาบน้ำข่อยมัน ขมขม ลาบขมขม เราเอา แซ่บหน่อย กินคำใหญ่ๆมันแซ่บอ่ะบ้ามา ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอามันแซ่บ พยายามเล่นน้ำ น้องเทิงหุ่น อะไรแต่ไม่กันเลย สตอ เพิ่นว่ากินเปียกก็ได้เด้อสตอเนี่ย กินเปียกก็ได้แล้วข่อยบ่กินข่อยขี้คร้านกินบ่ สตอ สดๆ เลิกแต่ไม่กันเลย มากินน้ำกัน แซ่บน้องทุกคนพวกเจ้ายังกินเที่ยง ตอนนี้บ่ บ่าย 3:20 บ่าย 3:20นะคะ มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ ค่อยแกะสตอกันแป๊บนึงคุยกราบข้าวเมียใหญ่สู่พวกเจ้ากิน อันแฟนคลับบ้านให้ผ้าเครื่องน้ำจะไม่มีหนอนผ้าแล้วมันมีหนอน บ่สตอสดๆซื้ออยู่ตลาดยังบ่ฮู้เนี่ยตลาดพัทยาเนี่ย ข่อยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งหรอกตลาดอ่ะ มันฮ้อนแดดไหมจ้าข่อยก็เลยขี้คร้านเฮ็ดคลิปให้พวกเจ้าเบิ่ง <laughs> มันฮ้อนแดดฮ้อนอีหลีเด้ บ่โอ้มันเลิศพี่น้องเอ้ย แล้วข่อยแกะก่อนจะข้าวก่อนนะจ๊ะเนาะขอแกะก่อนนะคะขอแกะก่อนนะ แกะก่อนนะเจ้าเนาะมากินลาบงัวด้วยกันเจ้าใครอยากกินลู่แต่เนาะ ลู่นะสดน้ำโกโกกนะลู่นะลู่งัวลู่ควายบ้านเฮาแน่ สดน้ำนี่ก้าบ่ลู่หมูบ่ ใช่ก็ลู่หมูอ่ะน้ำเนาะ เกิดจะแม่นแต่งได้มันคุยได้บัดที่นี่ มากินน้ำกันพี่น้อง เนาะเลือดจะแม่นแต่งเลย คุยบัดที่นี่คุยลาบคุยสตอใส่กันเลยเบ้า กินบ่นี่ขี้กระติกแล่นตำกันหัวแตกหัวแตนเอ้า แล้วแต่เธอเด้อเอ้าว่าเอาวะคุณน่ะ กินเราบ่ต้องลวกก็ได้แพงบ่ มีน้ำร้อนลวก สดๆเลยมันแซ่บ กินทั้งกลางทั้งการเหรอ เอาปลาหมี่ กินก่อนแล้วมันต้องแซ่บ ผมประกล้ากินหมดพริก มันจะแซ่บท้องแต่ถ้ามีกระเพาะแล้ว แซ่บขมขมอมลอม เพิ่นใส่นั่นไหมเพิ่นนั่นใส่ดีเนาะใส่ดีใส่บักนาวขมอมลอมใส่ข้าวคั่วโอ้ย น้องเอ้ย แต่เพิ่นมาใส่ตับ น้ำลายย่อยบ่พอเก่า แซ่บ มันกับเราเลย มันขึ้นเขาบ้านหลังมัน นี่แหละขวบเก้าขวบเก้า ตีหนึ่งตีสอง ถ้ามันไปรอกับพ่อไง นั่งดื่มนั่ง ไอ้ นั่นไหมเรียนพูด สตอแซ่บพัก พ่อใหญ่มาก เปิดตู้พ่อใหญ่
Oh, hello, สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมครับ What do you eat?
I don't know how to say ประกล้าบอกพ่อใหญ่ว่ากินดิบ แล้วนี่รู้สึก
Mm, mm.
ประกล้าบอกพ่อใหญ่ว่ากินดิบ รักอยู่รักกิน รักอยู่รักกินนี่ปอบปอบ รักกินดิบแล้วจะเจอเรื่องงานนี่
Relax 1 hour.
อือฮึเรียกโอเค อืม ไม่เอารีแลกซ์ อืม เรียกเหมือนกัน อืม เลิศ อืม แซ่บ สตอสตอสตอนอนแรด พี่น้องแซ่บเผ็ด เผ็ดแบบขมแซ่บสมๆบัดนี้อ๋อมันแซ่บพี่น้องเอ้ย เลิศ รักผัวกินดิบได้นี่สิบอกให้พ่อใหญ่บ่ให้กินดิบเขาลักกิน เคยกินเนาะเคยกินมาแต่เกิดเนาะลาบงัวลาบงัวบ้านเฮาเนาะ กินนี่ล่ะไปจีบปากพ่อใหญ่แต่บัดนี้กินสตอ เหม็นๆเลิศสะแมนแตนเลยสตอดีบ่มีแมงเลยพี่น้องสิบอกให้อีหลีบ่มีแมงเลย สตอเพิ่นนี่สุดยอดเลยเลิศสะแมนแตนเลยนะ สดคัก แป้งแป้งแป้งว่ามันแกแรงคุ้ยโลดเนาะ เลิศเลิศเลิศ พี่ยังว่าข้างนอกมันร้อนพี่น้อง มันคือฝักใหญ่อยู่มันคือหน่วยน้อยแต่คือเม็ดน้อย ฝักบักใหญ่หนึ่งเม็ดน้อยๆหนึ่ง คนละเงิน คอยแกะนี่แป๊บนึงเห็นบ่ ขาดตอนนี่เห็นบ่ <laughs> ขาดตอนขาดตอน <laughs> คุยแต่บัดที่นี่เห็นบ่มาคุยนำกันพี่น้อง คุยลาบงัวคุยลาบงัว ลาบงัวขมๆ เผ็ดๆ แซ่บๆ หมุนออก เลยจะไม่แต่เนี่ย ปาดกินคำใหญ่ มันสิบ่หมดง่ายใช่บ่ เอาบ่ เลิศเลิศ เดี๋ยวแป๊บนึง ทิ้งแดง กินลาบงัวต้องกินกับทิ้งแดงเพิ่มพลังนะคะเนาะ <laughs> แมลงเลยมีแรง ไปล่าเหยื่อ เป็นกระสือล่าเหยื่อ ปอบออสเตรเลียลักกินลาบงัวบอกผัวมาพอ <laughs> รักอยู่รักกินมันแซ่บ มันเลิศ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้เผ็ดคักเผ็ดได้ใจคัก เผ็ดแต่เอาจะค้ำในเปียง เอาเอง แซ่บ ตัวสมมติต่าง ไม่ใช่ว่าหงหมอกห่อนครับ อยู่โดนมาเองแต่เมียว่าไปใส่ไปน้ำ เป็นน้ำของเท่ง เมียไปน้ำก็อยู่ไม่ได้ แล้วเขาจะอยู่นี่แหละ ไปไม่เห็นคลิปวิดีโอกินข้าวกัน ย่านแฟนคลับกินฮอดโอเคโอเค ไอ้คลิปวิดีโอกินข้าวไปเท่าไหร่ลงมาแล้วเมียว่าอยู่น้ำว่าขวัญหลังเนี่ย เมียว่าพื้นกับแอมกับไอ เนี่ยแต่เธอได้งานเนี่ย เบ้าพี่น้องเอ้ย คุยลาบงัวกับตะต่อ แต่ไม่ซ่อนสุดลาบงัวได้เนาะ เขาไม่ซ่อนอยู่แต่แป๊บนึง ซ่อนก็ยืนมูแรงมาเมื่อวานแป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วซ่อนสดลาบงัว ทั้งคุยทั้งสดทั้งงานเนี่ย มันแซ่บเนาะเห็นจังไดได้ คุยได้บัดนี้คุยแล้วสิสดตะบัดทีนี้ มันสิมันแต่งเลย ครับ